ใต้แป้น Story คลิปวันนี้นะครับจะขอพูดถึงนักบาสที่ทุกคนขอมามากที่สุดนะครับ นั่นคือ Carmelo Anthony นะครับ ต้องบอกว่าเมื่อคนขอมาเราก็ต้องจัดให้นะครับ และก็ต้องขออย่างเดียวว่า ใจดีกับทุกคนขนาดนี้ตามใจทุกคนขนาดนี้ มี YouTube ช่องไหนบ้างที่ตามใจคนดูแบบช่องนี้นะครับ แล้วอย่างนี้คุณจะไม่กดไลค์กด Subscribe หรือสมัครสมาชิกเป็นกำลังใจให้กันเลยหรอฮะ แล้วก็ <laughs> นะ ช่วยกันหน่อยนะครับ ช่วยกันกดเข้าไปอ่ะไปเริ่มฟังชำแหละฟอร์ม Carmelo Anthony กันเลยดีกว่านะครับ Carmelo Anthony นะครับเขาเล่นในตำแหน่ง small forward และก็ power forward นะครับเขาเกิดวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ปี หนึ่งเก้าแปดสี่ ปัจจุบันเขาอายุ สามสิบแปด ปีแล้วนะครับ Carmelo Anthony สูง หกฟุตเจ็ด หรือ สอง เมตร หนึ่ง เซนติเมตร เขามีน้ำหนัก สองร้อยสามสิบแปด ปอนด์ หรือ หนึ่งร้อยแปด กิโลกรัมนะครับ Carmelo Anthony เนี่ยเข้าสู่ เอ็น บี เอ ใน draft ปี สองพันสาม นะครับ เขาเป็น draft ที่แบบว่าลุ้นมากๆกับเลบรอนเจมส์สุดท้ายแล้วเดนเวอร์นักเก็ตคว้าตัวเขาไป แล้วเป็น draft อันดับที่ สาม นะครับ ในช่วงชีวิตของ Carmelo Anthony เนี่ยเขาเล่นอยู่ที่เดนเวอร์นักเก็ตในปี สองพันสาม ถึงปี สองพันสิบเอ็ด เขาเล่นอยู่ที่นิวยอร์กนิกในปี สองพันสิบเอ็ด ถึงปี สองพันสิบเจ็ด เขาเล่นอยู่ที่ โอ เค ซี ในปี สองพันสิบเจ็ด ถึงปี สองพันสิบแปด เขาเล่นอยู่ที่ฮิวสตันร็อกเก็ตในปี สองพันสิบแปด ถึงปี สองพันสิบเก้า เขาเล่นอยู่ที่พอร์ตแลนด์เทรลเบลเซอร์ในปี สองพันสิบเก้า ถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด และทีมสุดท้ายที่เขาเล่นอยู่ใน เอ็น บี เอ เนี่ยนั่นคือลอสแอนเจลิสเลเกอร์ในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึงปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ผลงานเด่นๆของ Carmelo Anthony เนี่ยเขาติดออลสตาร์สิบ สมัย เขาติด All เอ็น บี เอ ทีม สอง สอง ครั้งทีม สาม สี่ ครั้ง เป็นแชมป์ทำสกอร์ในปี สองพันสิบสาม ติด All Rookie First Team และเป็นหนึ่งใน เจ็ดสิบห้า ผู้เล่นยอดเยี่ยมตลอดกาลของ เอ็น บี เอ นะครับ และก็ผลงานที่โดดเด่นมากที่สุดเนี่ยเขาพาทีมชาติสหรัฐอเมริกาเนี่ยคว้าเหรียญทองถึง สาม สมัย เขาได้แชมป์ที่ปักกิ่งที่เมืองจีน ได้แชมป์ที่ลอนดอนที่อังกฤษ และแชมป์สุดท้ายเนี่ยเขาได้แชมป์ที่ริโอเดจาเนโรที่ประเทศบราซิลนะครับ เขาเป็นหนึ่งในนักบาสที่รับใช้ทีมชาติมาอย่างยาวนาน และคว้าเหรียญทอง สาม สมัยทีมชาติสหรัฐอเมริกานะครับ เรามาดูจุดดีจุดเด่นของ Carmelo Anthony นะครับ ต้องบอกว่าผมเนี่ยไปเก็บข้อมูลตั้งแต่ในวัน draft และก็บทสรุปที่แมวมองมองในวันสุดท้ายของ Carmelo Anthony เนี่ยต้องบอกว่าทั้ง สอง จุดเนี่ยมีข้อดีแทบจะเหมือนกันเลยนะครับ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยตลอดทั้งอาชีพนะครับ เขามองว่า Carmelo Anthony เนี่ยเป็นผู้เล่นที่มีการเล่นเกมรุกชั้น elite เป็นผู้เล่นที่มีเกมรุกขั้นเทพเลยก็ว่าได้ การเล่นตัวต่อตัวกับ Carmelo Anthony เนี่ยหาคนหยุดเขายากมาก ต้องบอกว่า Carmelo Anthony เนี่ยเขาเป็น small forward ที่สูง หกฟุตเจ็ด และก็รูปร่างกำลังดี และ skill ของ Carmelo Anthony เนี่ยแม้ว่าเขาจะรูปร่างดีขนาดนั้น สามารถเล่นได้ตั้งแต่ point guard ยัน power forward และรูปร่างของเขาเนี่ยเขาเป็นคนเลี้ยงบอลที่ดี เขาสามารถเล่นตัวต่อตัวได้ดีมาก จุดเด่นของ Carmelo Anthony เนี่ยเขามีจังหวะก้าวขาแรกที่เร็วมากๆ หาคนป้องกันจังหวะแยบ step แรกของเขายากมาก Carmelo Anthony มี footwork ขาแรกที่ดีทำให้ผ่านตัวประกบได้ง่าย และก็เขามีจังหวะการโดดที่ทรงพลังนะครับ ไม่ได้เป็นคนที่โดดสูง แต่โดดทรงพลัง และจบสกอร์ที่ห่วงได้ดีมาก Carmelo Anthony หนึ่งในอาวุธที่เขาชอบใช้มากที่สุดเนี่ยนั่นคือการจ้ำยิง การจ้ำยิง สอง คะแนนของเขาเนี่ยเป็นอาวุธร้ายเลยก็ว่าได้ ถ้าเจอตัวผู้เล่นเล็กกว่า เขาจะ post play ใส่และหมุนยิงใส่หน้า ถ้าเจอผู้เล่นตัวใหญ่กว่าที่มีความเร็วช้ากว่าเขานะครับ เขาจะเคาะหนึ่งจังหวะเพื่อก้าวผ่านและกระโดดยิง Carmelo Anthony ถือว่าเป็นหนึ่งใน forward ที่ยิงบอลได้สวยที่สุด เรียกว่าบางคนเนี่ย commentator เคยบอกไว้ว่า Carmelo Anthony คือผู้เล่นที่มีฟอร์มการชูตสวยที่สุดตลอดกาล และก็การจะป้องกัน Carmelo Anthony เนี่ยเขาบอกว่าการหยุดลูกชูตของ Carmelo Anthony เนี่ยเป็นเรื่องยากมาก เขาเป็นคนที่สูงหกฟุตเจ็ดเขากระโดดชูตเป็น jump shoot และก็จังหวะการปล่อยบอลเนี่ยมันยากจะป้องกันนะครับ อีกหนึ่งจุดเด่นของ Carmelo Anthony เนี่ยด้วยรูปร่างสูงใหญ่ของเขาเนี่ยเขาเป็นหนึ่งใน forward ที่ rebound บอลได้ดี แล้วอีกจุดหนึ่งเนี่ยเขาเป็นคนที่เล่น isolation ได้ดี ตัวต่อตัวไม่ว่าจะเป็นการใช้ร่างกาย post play ใส่ก็ทำได้ดี การ fast break ขึ้นเกมก็ทำได้โดดเด่น และก็อีกหนึ่งจุดที่ทำได้ดีไม่แพ้กันนะครับ นั่นคือการยิง สาม คะแนน เรียกว่า Carmelo Anthony เนี่ยถ้ามองเรื่องการเล่นเกมรุกนะครับ เขาเป็นคนที่เล่นเกมรุกได้ครบทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นการจ่าย การยิง การ rebound การ run เกม และด้วยขนาดตัวของเขาสามารถปรับหมากได้หลายรูปแบบนะครับ ส่วนข้อเสียของ Carmelo Anthony นะครับ เขามองว่า Carmelo Anthony เนี่ยเป็นหนึ่งคนที่ป้องกันไม่ขยัน เป็นคนที่ขี้เกียจในการเล่นเกมรับนะครับ เขามองว่า Carmelo Anthony เนี่ยควรจะพัฒนาเกมรับได้ดีกว่านี้ เขาควรจะ active ในการเล่นเกมรับได้ดีกว่านี้ และก็มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ในช่วงท้ายอาชีพเนี่ยที่เขาหลุดออกจาก เอ็น บี เอ เนี่ยก็เพราะปัญหาเรื่องการเล่นเกมรับนี่แหละครับ และอีกหนึ่งจุดเนี่ย Carmelo Anthony เนี่ยในช่วง peak เนี่ยเขาเป็นพระเอกของทีมนะ เขามักจะมีบอลอยู่ในมือ สื่อหรือแมวมองเขามองว่า Carmelo Anthony เนี่ยมักจะเลี้ยงบอลมากเกินไป มักจะเป็นผู้เล่นอมบอล และก็พาตัวเองเนี่ยไปสู่การเสีย turnover นะครับ และก็อีกหนึ่งจุดนะครับ เขาเป็นหนึ่งใน forward ที่รักษาการฟาวล์ได้ไม่ดี เขาเป็นคนที่มีปัญหาการฟาวล์เมื่อเจอคนที่บุกใส่ จะเป็นผลกระทบต่อทีมนะครับ นี่คือปัญหาทั้งหมดของ Carmelo Anthony และอีกหนึ่งปัญหาเนี่ยเขามองว่าเขาสงสัยว่าในวันที่เป็น rookie นะ เขาสงสัยว่า Carmelo Anthony เนี่ยจะเป็นคนที่มีวินัยและพัฒนาตัวเองได้อย่างต่อเนื่องหรือไม่ ถ้าทำได้จะเป็นหนึ่งในสุดยอดผู้เล่น แต่ก็อย่างที่เห็นกันนะครับ ความต่อเนื่องของ Carmelo Anthony เนี่ยมันแตกต่างจากเลบรอนเจมส์นะครับ และก็อีกหนึ่งจุดเนี่ยเขาเป็นคนที่กระโดดไม่สูง เขาเป็นคนที่กระโดดได้ดี แต่ไม่ได้กระโดดสูงขนาดนั้น และการที่เขาเป็น star ของทีมเนี่ยบ่อยครั้งทำให้เขาเนี่ยเลือกจังหวะการชูตได้ไม่ดีนักนะครับ อันนี้คือปัญหาทั้งหมดของ Carmelo Anthony นะครับ และก็สรุปสุดท้ายเนี่ยแมวมองเขามองว่า Carmelo Anthony เนี่ยเป็นผู้เล่นเป็น forward ระดับ all-star หนึ่งคน ที่มี skill การทำสกอร์ที่ดีมากๆใน เอ็น บี เอ นะครับ สุดท้ายนะครับขอพาไปดู Carmelo Anthony ในร่างทองนะครับ ร่างทองของเขาเนี่ยเกิดในปี สองพันสิบสอง ถึงปี สองพันสิบสาม นะ ปีนั้นเนี่ยเป็นแชมป์ทำสกอร์ด้วย ในปีนั้นเนี่ยอาวุธที่ Carmelo Anthony ชอบใช้มากที่สุดนะครับ นั่นคือการ jump shot เขา jump shot ทั้งหมดในฤดูกาลนั้นเนี่ย หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบหก ครั้ง ยิงลงไปทั้งหมด ห้าร้อยสี่สิบสาม ครั้ง คิดเป็น field goal เนี่ย สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และก็อีกหนึ่งลูกที่เขาใช้บ่อยๆเนี่ยนั่นก็คือการ layup นะครับ เขา layup สำเร็จทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ลูก คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปีนั้นเนี่ย Carmelo Anthony นะครับยิง สาม คะแนนอยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ลูก คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ระยะกลางเนี่ยครับ แล้วในปีนั้นเนี่ย Carmelo Anthony เนี่ยเป็นคนที่ยิงระยะกลางได้ดีมาก ระยะกลางระดับ สิบ ฟุตถึง สิบหก ฟุตเนี่ยเขายิงอยู่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วระยะ สิบหก ฟุตถึงเส้น สาม คะแนนเนี่ยเป็น สอง คะแนนระยะไกลเนี่ยเขายิงอยู่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นี่คือหนึ่งใน forward ที่โดดเด่นมากเรื่องการ jump shoot นะครับเอาละครับ หวังว่าข้อมูลของ Carmelo Anthony เนี่ยจะสาแก่ใจทุกคนนะครับ อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ เรากำลังเดินทางไปสู่ ห้าหมื่น Subscribe นะครับ อยากเห็นมันในเร็ววันนะครับสำหรับวันนี้สมควรแก่เวลา คิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์มา อยากดูใครอีก คอมเมนต์มา เดี๋ยวจะตามใจทุกคนนะครับ วันนี้ลาแล้วครับ สวัสดีครับ